ตูนไปเมื่อปี 2019 แต่ของบางอย่างตูนจะ recommend ว่ามันต้องมี แต่เขามีหลายเส้นทางมาก มันมีวิธีเหมือนกันที่จะกินน้ำโดยการประหยัดค่าน้ำได้ เตรียมใจไว้แล้วกันถ้าใครอยากจะไปเอเวอเรสต์เบสแคมป์ สวัสดีครับพบกับตูนช่อง Hardcore Backpacker นะครับ คือว่าวันนี้ตูนจะมาเล่าเรื่องของการเดิน Everest Base Camp แต่ตูนไปเมื่อปี 2019 นะครับ ซึ่งแบบว่าคิดว่าน่าจะเป็นทริปที่หลายๆคนนะมีความฝันว่าอยากจะไป แต่อาจจะยังไม่มีเวลาหรือว่ายังไม่รู้รายละเอียด ดังนั้นคลิปนี้ตูนจะมาเล่าถึงเรื่องที่ควรจะต้องรู้เกี่ยวกับการไป Everest Base Camp ครับ เรื่องที่1นะครับคือเรื่องของสิ่งของจำเป็น สิ่งของจำเป็นพวกนี้มันเป็นของที่แบบของส่วนตัวของเราอะที่เราจะต้องเตรียมไป แต่ของบางอย่างตูนจะ recommend ว่ามันต้องมี อย่างแรกเลยคือทิชชู่เปียก ทิชชู่เปียกจำเป็นมากเวลาเข้าห้องน้ำครับ เพราะว่าบนเขาเอเวอเรสต์อะห้องน้ำอะมักจะไม่มีสายฉีดก้น มีอยู่แค่ที่เดียวที่เราจำได้ ดังนั้นทิชชู่เปียกช่วยได้ครับ เพราะว่ามันสามารถทำความสะอาดอย่างอื่นได้อีก ต่อไปก็คือกระติกน้ำสำคัญยังไงก็คือระหว่างเดินมันจะเหนื่อยมาก ดังนั้นเราต้องจิบน้ำไปเรื่อยๆ ควรมีอย่างน้อย 2 กระติกครับ ซึ่งถ้าใครลืมสามารถซื้อระหว่างทางได้ แต่ก็อาจจะราคาแพงขึ้นมานิดนึง ต่อไปนะครับเป็นกางเกงในกระดาษ คือมันเป็นสิ่งที่แบบว่าใช้แล้วโยนทิ้งได้เลย เราจะไม่ต้องมาเสียเวลาการซักตาก เพราะว่าบางครั้งอ่ะเราไม่มีเวลามากพอ เนื่องจากวันต่อไปเราต้องเดินทางที่ใหม่แล้ว ดังนั้นกางเกงในกระดาษเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะมันมีประโยชน์มาก ต่อไปคือรองเท้าเดินป่า รองเท้าก็มีส่วนสำคัญในการที่ทำให้เราไม่เหนื่อยจนเกินไป รักษาสุขภาพของเรา ดังนั้นเราควรจะเลือกรองเท้าที่เหมาะแก่การเดินบนหิน รองเท้าผ้าใบ รองเท้าออกกำลังกาย มันใช้งานได้แหละ ประสิทธิภาพมันไม่ได้ดีขนาดนั้น ก็หาซื้อได้มีหลายแบบ อย่างที่ 2 เส้นทาง เรื่องของเส้นทางอ่ะ การขึ้นไป Everest Base Camp อ่ะ แน่นอนเลยว่าจุดเป้าหมายคือ Everest Base Camp แต่เขามีหลายเส้นทางมาก ดังนั้นตูนจะมาขอแนะนำเส้นทาง 3 เส้นทาง คือ 1 Everest Base Camp Trek คืออันนี้เป็นการเดินตรงขึ้นไปสู่ Everest Base Camp จากเมืองลุกลาใช้เวลา 15 วันนะครับ 15 วันในการเดินหมายความว่าตั้งแต่เราเหยียบเมืองกาฐมาณฑุแล้วอะทัวร์ก็จะนับให้เราเลยตั้งแต่วันแรก แต่เดินจริงๆอาจใช้เวลาประมาณ 12 วันประมาณนี้ แต่เขาก็เผื่อเวลาสำหรับไปกลับอะไรอย่างเงี้ยครับ ต่อไปเส้นทางที่ 2 คือ Gokyo Lakes with Chola Pass Everest Base Camp Trek อันนี้คือเป็นการเดินขึ้นไป Everest Base Camp เหมือนกัน แต่ว่าจะมีการเลี้ยวไปเส้นทางอื่น คือแบบเดินทางอื่นนะใช้เวลานานขึ้น แล้วก็จะสวยมากไปอีกแบบหนึ่ง คือโกเคียว Lake มันคือทะเลสาบโกเคียวนะครับ ก็คือสวยไปอีกแบบหนึ่งจะมีวิวที่ประหลาดมากกว่าเส้นทางเอเวอเรสต์ธรรมดา สำหรับโกเคียว Lake เส้นทางนี้ใช้เวลาทั้งหมด 18 วัน 3 Everest Three High Passes Trek อันนี้ก็จะออกไปอีก จะเดินยากมากขึ้น ใช้เวลานานขึ้น ใช้เวลาทั้งหมด 19 วัน ก็ขึ้นอยู่กับความยาก จริงมันมีหลายเส้นทางมากกว่านี้นะ เช่นจิริ to Everest Base Camp ก็มี หรือจะเป็นเส้นทางระยะสั้นเลยก็มี ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเราควรจะบวกเวลาไปและก่อนนะมากกว่าเดิม 1-2 วันด้วย เนื่องจากเหตุผลทางสุขภาพเดี๋ยวจะพูดในถัดไป เรื่องที่ 4 ระยะเวลาของการเดินในแต่ละวัน น้อยที่สุดที่ตุนเคยเดินมาคือ 3-4 ชั่วโมงต่อวัน มากที่สุดคือ 11 ชั่วโมงต่อวันครับ ดังนั้นเมื่อรู้แล้วก็ต้องเตรียมร่างกายไปให้พร้อม เพราะว่ามันเดินเยอะมาก แล้วมันเป็นลักษณะของการเดินขึ้น มันจะเหนื่อยยิ่งกว่าการเดินลงนะครับ ก็ตามนั้นก็ เตรียมใจไว้แล้วกัน ถ้าใครอยากจะไป Everest Base Camp ก็ต้องเดินประมาณนี้ 5 เรื่องของที่พัก ปกติแล้วเวลาเดินเขาอะเขาจะพูดถึงที่พักอะอยู่ 2 ลักษณะ ก็คือ 1 แบบ Tea House 2 แบบเต็นท์แต่ของ Everest Base Camp อะครับเป็นลักษณะของ Tea House คือการพักโรงแรมที่มีลักษณะเหมือนเป็นร้านอาหารร้านชาเป็นที่พักไปด้วยเลยในตัว พออยู่ได้เป็นห้องแบบนอนได้ถึง 2 คน วิวสวยๆ มีห้องน้ำแต่ว่าห้องน้ำอาจจะไม่ใช่ห้องน้ำในตัว บางที่มีฮีตเตอร์ บางที่ไม่มีฮีตเตอร์แล้วแต่นะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกพร้อม มี Wi-Fi มีอะไรอย่างเงี้ยให้ เรื่องที่ 6 เป็นเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการประกันภัยการเดินทาง ตุ้นขอพูดตรงนี้ก่อนเลยว่า ส่วนใหญ่แล้วประกันภัยการเดินทางหลายบริษัทนั้นน่ะไม่คุ้มครองประเทศเนปาล มีบ้างที่คุ้มครองเนปาลแต่อาจจะไม่คุ้มครองการขึ้นเขาทุกรูปแบบ เพราะว่ามันค่อนข้างเป็นกิจกรรมที่มีความเสี่ยง ดังนั้นก่อนที่จะซื้อประกันภัยการเดินทางกรุณาคุยกับพนักงานให้เคลียร์ให้ชัดว่าเขาคุ้มครองประเทศเนปาลแล้ว เขาจะต้องคุ้มครองการขึ้นเขาด้วย ยกตัวอย่างเช่น เราป่วยเราต้องลงเลย เขาจะมีเฮลิคอปเตอร์ support ไหม ติดต่อยากไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ เบิกยาได้ไหม ส่งตัวกลับกรุงเทพได้ไหม ส่งตัวกลับกาฐมาณฑุได้ไหม อย่างเงี้ยครับ ก็ต้องเป็นเรื่องที่เช็คดีๆ ส่วนเราอะสามารถหาประกันภัยการเดินทางที่สามารถคุ้มครองการเดินเขาของ Everest Base Camp ได้ 7 อันนี้จะพูดถึงน้ำไฟฟ้าและ Wi-Fi เรื่องน้ำเป็นเรื่องสำคัญมาก ยิ่งสูงเท่าไหร่น้ำยิ่งแพง มันมีวิธีเหมือนกันที่จะกินน้ำโดยการประหยัดค่าน้ำได้ แต่สำหรับคนไทยแล้วคนไทยซื้อขวดเปิดใหม่เสมอ ซึ่งมันจะแพงขึ้นเรื่อยๆ ไกด์บอกว่าไม่มีความจำเป็นที่ต้องซื้อน้ำเพราะว่ามันจะมีแท็บเล็ตตัวหนึ่งครับ เป็นยาฆ่าเชื้อ ก็คือเอาน้ำจากก๊อก เพราะว่าน้ำบน Everest Base Camp อ่ะมันเป็นน้ำที่มาจากเทือกเขาหิมาลัยมันสะอาด แต่ว่ามันก็คงแบบเพื่อความมั่นใจก็ใส่ยาตัวนี้ลงไป และรอประมาณ 20 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงแล้วก็กินได้เลย ต่อไปไฟฟ้าระหว่างทางมีไฟฟ้าครับ แต่ว่าจะไม่ได้มีทุกห้องพัก จะมีที่ส่วนกลาง เขาจะมีแบบว่าปลั๊กสามตายาวๆมาเลยครับ ก็จะแบบช่วยๆกันแบบว่าเสียบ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 เครื่องใช้ไฟฟ้าส่วนใหญ่ก็จะชาร์จที่กล้องโทรศัพท์ power bank ส่วนไฟฟ้ากำเนิดไฟฟ้ามาจากโซลาร์เซลล์ทั้งหมด บางที่คิดเป็นชั่วโมง บางที่ฟรี ลองถามไกด์ดูครับ ส่วนเราไม่เคยเสียเงินเรื่องการชาร์จเลย เพราะว่าไกด์คุยให้แล้วก็ชาร์จฟรีตลอด ต่อไปเป็นเรื่องของ Wi-Fi และเรื่องของสัญญาณโทรศัพท์ตุนบอกตรงนี้เลยว่าเครือข่ายโทรศัพท์ที่เราซื้อไปอะครับใช้ได้แล้วสัญญาณแรงมากจนถึงแบบเกือบถึง Everest Base Camp อะถ้ามี Tea House ปุ๊บแบบมีลักษณะที่เป็นเมืองปุ๊บแบบสัญญาณแรงแบบใช้ได้แบบเล่น Facebook เล่น YouTube เราสามารถดูข่าวจากประเทศไทยได้แบบไม่ติดขัดเลย ต่อไปก็เป็นแบบ Wi-Fi เราสามารถซื้อ Wi-Fi ได้ครับ เป็นการ์ด แล้ว Wi-Fi เนี้ยจะเชื่อมต่อได้แทบทุก Tea House ตั้งแต่ข้างล่างจนถึงข้างบนเลย ลองถามไกด์ดูครับ ต่อไปเรื่องของอาหารรสชาติจืดมาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารประเภทแป้ง แพนเค้ก หรืออาหารเนปาลที่แบบทำมาจากนมของยักษ์เนื้อสัตว์อะไม่เป็นที่นิยมเพราะว่าเนื้อสัตว์อะจะไม่ค่อยสดเพราะว่าเขาไม่มีไก่เขาต้องเอาจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนไงแต่ถ้าใครคิดถึงอาหารแบบรสชาติจัดๆมากๆมาม่าเกาหลีมีขายแทบทุก tea house ครับต่อไปเรื่องนี้สำคัญมากคือเรื่องของยารักษาโรคและเรื่องการรักษาพยาบาลในระหว่างการเดินทางก่อนอื่นเลยอ่ะเราอ่ะควรจะต้องกินยาชนิดหนึ่งไปก็คือเขาเรียกว่า Diamox มันเป็นยาที่เอาไว้ลดความดันมันจะมีโรคหนึ่งชื่อว่าโรคแพ้ความสูงอะครับแบบ altitude sickness อะไรเงี้ยเพราะคนขึ้นไปแล้วอ่ะจะมีการแพ้ความสูงแบบจะเวียนหัวปวดหัวซึ่งโรคแพ้ความสูงไม่สามารถบอกได้ว่าเธอขึ้นไปตรงไหนแล้วเธอจะไม่แพ้บางทีขึ้นไปสูงแล้วสมมติขึ้นไปที่แบบ 3,000 เมตรจากระดับน้ำทะเลแล้วอะเราลงมาที่ 2,000 เราอาจจะแพ้ที่ 2,000 ก็ได้ไม่มีอะไรรับประกันได้ดังนั้นการกินยาปรับความดันตั้งแต่กรุงเทพไปอะกินครึ่งเม็ดแล้วก็กินอย่างเงี้ยทุกวันเพราะว่าปรับความดันตัวเองไปด้วยถ้าไกด์เห็นว่าไม่ดีไกด์ให้ลงเลยแล้วเราเที่ยวต่อไปได้ดังนั้นเราควรจะเตรียมความพร้อมไปที่สุดต่อมายาอีกประเภทหนึ่งที่เราควรต้องเตรียมไปคือยาฉีดแก้ปวดมันจะช่วยได้ตัวนี้ช่วยได้ดีแล้วก็พวกพลาสเตอร์ยาเล็กน้อยหรือว่ายาแก้หวัดอะไรเงี้ยก็ควรจะเตรียมไปสำหรับการรักษาพยาบาลแบบถ้าเราป่วยมากๆบนนั้นมีหมอคือเขาจะรักษาให้คนท้องถิ่นฟรีแต่ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวเขาจะคิดประมาณ70 ดอลลาร์หรือประมาณแบบ60 ยูโรอะไรประมาณนี้ครับต่อไปเรื่องของราคาสำหรับการขึ้น Everest Base Camp ธรรมดานะครับราคาอยู่ที่ 1,500 ดอลลาร์สหรัฐถึง 1,700 ดอลลาร์สหรัฐแต่สมัยที่เราไปอ่ะมันประมาณ 1,300 ดอลลาร์สหรัฐก็ขึ้นบ้างดังนั้นราคาไม่ควรจะเกิน 1,500 ถึง 1,700 ประมาณนี้ต่อไปเป็นอีกอันที่หนึ่งก็คืออันที่เราไปเองเลยคือ Gokyo Lakes with Chola Pass and Everest Base Camp ตอนที่ตูนไปอ่ะ 1,500 ดอลลาร์สหรัฐแต่ปัจจุบันที่เราเช็คอ่ะมันราคาอยู่ที่ 1,700 ถึง 1,900 ดอลลาร์สหรัฐต่อไปเป็น Everest Tree High Passes Trek 1,790 ดอลลาร์สหรัฐถึง 2,000 ดอลลาร์สหรัฐแต่สิ่งที่มันเป็น extra charge ขึ้นมาอีกอ่ะเป็นสิ่งที่เราจะต้องจ่ายมันคือลักษณะของการเป็นน้ำใจแต่มันเป็นธรรมเนียมที่ทุกคนก็ทำกันอยู่แล้วคือการให้ทิปไกด์กับลูกหาบมันเป็นน้ำใจของเราที่เราจะให้เขาเพราะเขาแบกอาหารแบกสัมภาระของเราต้องไม่เกิน 12 หรือ 15 นี่แหละต้องไม่เกินถ้าเกินอย่างนี้เขาจะชาร์จเราเงินเราเพิ่มเราต้องให้ทิปเขา 15% ของราคาทัวร์สมมุติว่าเรามีลูกหาบ2คนมีไกด์1คนสมมติ100 บาทเราก็ต้องหัก15 บาทเราก็จัดสรรเอาเลยว่าเราจะแบ่งให้ใครเท่าไหร่อาจจะให้ครึ่งหนึ่งกับไกด์อีกครึ่งหนึ่งกับลูกหาบและให้ลูกหาบเขาหารกันเองเพราะว่าลูกหาบเขาก็ได้จากคนอื่นอีกอยู่ดีแล้วก็ค่าใช้จ่ายจิปาถะทั่วไปบางทีเราก็อยากจะซื้อของกินที่แบบทัวร์ไม่รวมอ่ะนึกออกปะเราก็เตรียมตัวไปด้วยเตรียมเงินไปบนนั้นมีให้แลกนะครับแลกเงินแต่ว่า rate พังมากดังนั้นเราควรจะแลกจากกาฐมาณฑุไปตั้งแต่ทีแรกนะครับสำหรับใครที่มีคำถามอะไรนอกเหนือไปจากนี้ให้ถามไว้ข้างล่างได้เลยแต่ตูนจะมาตอบให้ว่ามันเป็นยังไงก็แบบเล่าคร่าวๆแล้วกันว่าสิ่งที่แบบควรรู้มีอะไรบ้างไปแล้วพบกันคลิปหน้าครับ